วันนี้จะขอพูดถึง ภาวนา ในส่วนของ อุเบกขาภาวนา ก็อย่างที่บอกแล้ว คำว่าภาวนานั้น ก็คือ การพัฒนาจิต การพัฒนาดวงจิตให้เกิดให้มี ให้เจริญขึ้น นั่นแหละ คือการภาวนา ไม่ได้หมายความว่า คำว่าภาวนานั้น จะต้องไป นั่งในที่เงียบๆไปนั่งอยู่คนเดียว ไปนั่งบริกรรม แต่เพียงเท่านั้นอันนั้นก็ภาวนาเหมือนกันแหละ แต่โดยที่จริงแล้ว เมื่อเรามีการพัฒนาจิตของเรา ให้เกิดปัญญาให้ดีขึ้น คือให้เกิดปัญญารู้ตามความเป็นจริงเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละคือการพัฒนาพัฒนาจนถึงขั้นวิปัสสนาทีเดียวละ ตอนแรกทีเดียวเราก็มุ่งในการที่จะทำจิตให้สงบ ในเรื่องของการกำหนดลมหายใจเข้าออก อานาปานสติเสียส่วนใหญ่ การเดินจงกรม จงกรมไปภาวนาไปบริกรรมไป ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนออาก็แล้วแต่บางสำนัก ไม่เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตาม วิธีการต่างๆเหล่านั้นก็เป็นวิธีการที่ครูบาอาจารย์ ได้กำหนดแนวทางเอาไว้ แต่เมื่อการปฏิบัติจริงนั้น เราจะกำหนดเอาเอง ก็ได้ อุบายวิธีอย่างใดอย่างหนึ่งให้จิตใจของเราเกิดการเกิดการพัฒนา ให้ดีขึ้น ให้เกิดปัญญาตามความเป็นจริง นั่นคือการภาวนา ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายจะเห็นว่า อารมณ์ภาวนานั้นมีหลากหลายเฉพาะอารมณ์สมถะนั้น ก็มีถึงสี่สิบ วันนี้จะกล่าวถึง อารมณ์สมถะ ในส่วนของ อัปปมัญญาสี่ แล้วก็ได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่เรื่องเมตตากรุณามุทิตา วันนี้จะกล่าวถึงเรื่องอุเบกขา อุเบกขาในส่วนภาวนาคือในส่วนของการพัฒนาจิตใจ ให้เกิดปัญญา ตามรู้ตามความเป็นจริง ที่เรามานั่งเงียบๆนั่ง อยู่คนเดียวบ้างนั่งกับพวกพวกบ้างแล้วก็ไม่พูดไม่คุยแต่ในใจนั้นก็คือการพัฒนาจิตใจนั่นเอง วันนี้เราจะพัฒนา หรือภาวนาในส่วน ของ อุเบกขา อุเบกขานั้นก็คือการ วางใจเป็นกลางกลาง บางทีเขาก็ ว่า วางเฉย แต่เฉยในที่นี้ไม่ใช่เฉยแบบไม่รู้ไม่ชี้นะ เป็นการ วางเฉย คือภาษาสมมติก็ไม่รู้จะเรียกยังไงดีเอาเป็นว่าวางเฉยแบบทำใจ ทำใจเป็นกลางกลาง ในเมื่อไม่สามารถ ที่จะช่วยอะไรได้ นั่นแหละ เราจึงจะอุเบกขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าอุเบกขาแบบ ไม่เยื่อใยไม่ ยินดียินร้าย อะไรเลยไม่ใช่ ในขณะที่เราวางเฉยนั้นจิตใจของเราก็จะต้อง มีความรู้สึกนึกคิดว่าเออ เขาเป็นไปตามกรรมของเขา เขาทำมา อย่างนั้นแหละ เราไม่สามารถที่จะช่วยได้ นี่ เราก็แผ่เมตตาไปไม่ใช่แบบ แบบไม่รู้ไม่ชี้เหมือนท่อนไม้ไม่ใช่อย่างนั้น เห็นคนตกน้ำนี่ยกตัวอย่างชัดๆเห็นคนตกน้ำตัวเราเองก็อยากจะช่วย แต่ว่ายน้ำไม่แข็ง แล้วก็ไม่มีใครอยู่ แถวนั้นเลยที่จะตะโกนเรียก เราจะลงไปเราก็จะต้องตายไปด้วย นี่อย่างนี้ เราก็อุเบกขาได้ แต่ไม่ใช่อุเบกขาแบบ แบบในใจนั้นก็รู้สึกเออมัน มันประมาทเองมันทะลึ่งเองมันไม่รู้จักระวังตัวเองไม่ใช่เราไปคิดอย่างนั้นนะ เราคิดว่า เออเขาก็คงเป็นไปตามกรรมของเขา เขาอาจจะทำกรรมมาข้ามภพข้ามชาติหรือแม้ในกรรมนี้เขาก็อาจจะประมาทไป ไม่ทันได้คิดนั่นแหละ เราจึงมาเรียน กรรมฐานกันเพื่อฝึกสติสัมปชัญญะให้รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอด ว่าอยู่ไกลฝั่งน้ำหรือเปล่าน้ำกำลังหลากหรือเปล่า นี่ต้องระมัดระวัง ตกลงน้ำแล้วนี่ก็เป็นกรรมของเขากรรมในชาตินี้แหละบางทีก็ไม่ต้องไป ระลึกนึกถึงชาติไหนบางทีมันก็ไกลไปมันยากที่จะพิสูจน์บางทีเขาก็ทำกรรมในชาตินี้นั่นแหละคือความประมาท เราก็สัพเพสัตตาเออสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ ถ้าช่วยข้าพเจ้าก็จะไม่รอดเหมือนกันเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่แข็ง ผู้คนที่อยู่ใกล้ๆจะตะโกนเรียกแถวนี้ก็ไม่มีนี่แหละ เราก็ต้อง แผ่เมตตากรุณาอย่างนี้แหละคิดอย่างนี้แหละเราจะกรุณามากไปก็ก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้ากรุณาลงไปเราตายเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเฉยเมยแบบไม่รู้ไม่ชี้ แบบช่างมัน แล้วก็เฉยเฉยเนี่ยอย่างนี้เราก็ขาด ขาดเมตตาไปนะ มันก็ไม่ใช่ลักษณะของ อุเบกขาภาวนา อุเบกขาภาวนานั้น อย่างน้อยก็เราก็ แสดงความเห็นใจแสดงความ รู้สึก เมตตากรุณาไปด้วยไม่เช่นนั้นเราก็จะขาดข้อนี้แหละ ทั้งเมตตาทั้งกรุณา อืม อย่างลักษณะที่ยกยกมาเมื่อกี้นี่เป็นการขาดเมตตา ไม่ใช่ขาดกรุณาเพราะว่า กรุณานั้นเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ แต่อย่างน้อยใจของเรานี่ก็ มีความรู้สึกว่าเออเขาก็เป็นไปตามกรรมของเขา ขอให้มีความสุขความสุขเถิดเอานี่ต้องคิดอย่างนี้นะ ไม่ใช่ไปสมน้ำหน้าแล้วก็อุเบกขาเฉยอย่างนั้นไม่ใช่ลักษณะของ อุเบกขาภาวนา แล้วอีกกรณีหนึ่งเรื่อง เรื่องงู เรื่องงูกับกบ งูมันก็ออกหากินเพราะความหิว กบก็ออกหากินเพราะความหิว กบกับงูเจอกันเข้า งูก็ ฉกกัดคาบอยู่ในปาก กบก็ร้องเราได้ยินเสียง แล้วเราจะทำยังไง เราจะอุเบกขาได้ไหม โดยบอกว่าเออ มันก็เป็นไปตามกรรมของมัน งู มันก็มีกบเป็นอาหารด้วย แล้วกบ มันก็ไม่รู้ว่างูอยู่ตรงนั้นนี่สัตว์สองตัวนี่คงจะมีกรรมด้วยกันถึงมาเจอกัน แล้วเราก็วางอุเบกขา ปล่อยไปตามกรรมของมันเพราะว่ามีความรู้สึกว่า กบเป็นอาหารของงูงูก็กำลังหิว นี่แล้วเราจะอุเบกขาอย่างนี้จะถูกไหมล่ะ นี่ในข้อนี้นี่ก็ขอ วินิจฉัยให้ท่านทั้งหลาย ได้นำไปคิดนะ งูเป็นสัตว์ใหญ่ กบเป็นสัตว์เล็ก เราจะบอกว่าถ้าหากว่า งูไม่ได้กินกบ งูก็จะหิวตาย นี่เราวิเคราะห์ข้างเดียวถ้าหากว่าเรามาคิดถึงกบกบมันก็หิว มันก็กำลังหาอาหารเช่นเดียวกัน ถ้าบอกว่าความหิวทำให้งูตายแล้วกบล่ะเป็นสัตว์เล็กกว่ามันก็กำลังหิวหาอาหารเช่นเดียวกันแล้วทำไมมันไม่ตายล่ะ แสดงว่าถ้าวิเคราะห์อย่างนั้นเนี่ยเราก็กำลัง เข้าข้างงู เนี่ยแล้วก็บอกว่า เราจะต้องวางเฉย แล้วแต่กรรมของสัตว์ทั้งสองนั้นเราก็คิดไปโน่น ไม่รู้กรรมในชาติไหนบางทีก็กรรมในชาตินี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นผู้บรรยายก็อยากจะให้วิเคราะห์ให้ท่านทั้งหลายได้คิดนะ ว่างูเป็นสัตว์ใหญ่ แม้มีความหิว ถ้าบอกว่างูจะตายโอ้ถ้างั้นกบก็คงจะตายก่อนเพราะมันก็หิวเหมือนกัน ต่างก็กำลังหากินเช่นเดียวกันเพราะความหิว งูก็หิวกบก็หิว ทีนี้เพลินมาเจอกันต่อหน้าเราเนี่ยเราก็รู้ว่า กบกำลังอยู่ในปากงู แล้วจะทำยังไงอ่ะ เนี่ยถ้าหากว่า เราไม่ช่วยกบเราก็รู้ว่ากบจะต้องตายแน่ๆเลย แล้วจะทำยังไงเราจะทำไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยก็ ดูจะเป็นคนใจดำไปนะ ลองคิดดู ถ้าเราบอกว่าถ้างูไม่ได้กินกบ งูก็จะตายอันนี้ยังไม่ถูกนะเพราะกบมันก็กำลังหิวเช่นเดียวกัน ด้วยเช่นนั้น นะด้วยเหตุนั้นผู้บรรยายนี้ก็จึงอยากจะให้ท่านได้นำไปคิด ว่าในลักษณะอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราวางเฉยไปเนี่ย เราก็ได้ชื่อว่า ขาดเมตตากรุณาต่อกบ เราไม่ช่วยผู้ที่กำลัง จะตายที่มีกำลังอ่อนแอกว่า เราขาดเมตตากรุณา เพราะฉะนั้นจะทำยังไง ก็อยากจะตัดสินให้ท่านทั้งหลายได้นำไปคิดด้วยนะ ว่าลักษณะอย่างนี้ควรที่จะ ทำให้ งูตกใจ แล้วก็จะได้ปล่อยกบไป เมื่อปล่อยกบไปแล้วคราวนี้มันจะเป็นยังไงต่อก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเราแล้ว คือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็จะขาดเมตตากรุณาในกบ มันก็ไม่ได้อีก ถ้าบอกว่าถ้าช่วยก็จะทำให้งูตายโอ้ทางนั้นก็ กบ มันก็จะต้องหิวตายเหมือนกันแหละซึ่งเป็นสัตว์เล็กเนี่ยถ้าเอาความหิวมาเป็นตัวตัดสินนะ บอกว่าถ้า งูไม่ได้กินกบ งูก็จะตาย ไปคิดอะไรแค่นั้น แล้วกบมันก็หิวเหมือนกันแหละ แล้วสัตว์สองตัวนี้ เราควรจะให้ต่าง ต่างตัวต่างหิวไม่ดีหรือ อืมแล้วก็ไปหากินกันให้ อยู่ในที่ที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของเราที่เห็นนะ เพราะฉะนั้นในลักษณะอย่างนี้ ถ้าหากว่า เราตัดสินใจช่วยสัตว์ ที่มีกำลังน้อยกว่า จะไม่ดีหรือ เพราะฉะนั้นตามความเห็นของผู้บรรยายเนี่ย ควรจะช่วยสัตว์เล็กเนี่ยสัตว์เล็กเนี่ยมันกำลังจะตายงูมันไม่ได้ตายง่ายๆหรอกเพราะความหิว กบมันก็มีความหิวเหมือนกันแหละ แต่สัตว์เล็กที่กำลังจะ ตายเพราะอยู่ในปากงูแล้ว ด้วยนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ช่วย เราก็ขาดเมตตากรุณาข้อนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นการ ทำอุเบกขาภาวนาตรงนี้จะต้องด้วยเหตุด้วยผลให้ดีนะ อืม ไม่เช่นนั้นเราก็บอกว่าเออตามเวรตามกรรมไปเอาเราก็ขาดเมตตากรุณาใช่ไหมล่ะ ด้วยนั้นแหละ เราควรที่จะช่วยกบนะ ช่วยกบให้หลุดรอดไปแล้วก็ต่าง ตัวต่างไป ตามเวรตามกรรมจะไปเจอกันที่ไหนหรือไม่ก็ก็แล้วแต่เพราะไม่ได้อยู่ในความ รู้สึกของเราแล้วเราไม่ได้ เห็นเขาทั้งสองว่าไปเจอกันที่ไหนอีก จะไปกินจะไปฆ่าไปแกงที่ไหนเราก็ไม่รับรู้แล้วล่ะ แต่ในช่วงที่เราเห็น เหตุการณ์ที่ว่ามาเนี่ย ถ้าเราไม่ช่วยกบ เนี่ยเราก็ขาดเมตตากรุณา นั่น เนี่ย ลักษณะอย่างนี้ เราก็ จะต้องพิจารณาให้ดีนะ นะ ถ้าหากว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อผู้ที่กำลังบรรยายเนี่ยก็จะต้องช่วยกบแน่นอนแล้วก็ ให้เขาไปตามเวรตามกรรมแล้วแต่จะไปเจอกันหรือเปล่า นั่นก็เรื่องของเขา เราก็ไม่ต้องไปยุ่งตรงนั้นแต่ต่อหน้านี้เราก็จะต้อง จัดการเรื่องอุเบกขาภาวนา ให้เข้าที่เข้าทาง นะไม่ใช่เบกขาอุเบกขาภาวนาแบบ ไม่รู้ไม่ชี้ นะเห็นคนตกน้ำ เราก็ สามารถในการที่จะตะโกนเรียกผู้คนแถวใกล้ๆให้ช่วย ให้ช่วยเหลือ เนี่ยถ้าเราไม่ตะโกนเรียกเนี่ยทั้งที่ว่ามีผู้คนที่สามารถ มีกำลังมีความสามารถในการที่จะช่วยเหลือได้ เราก็ไม่ตะโกนเรียก ไม่บอกให้ใครไปเรียกมาช่วยเหลือ แล้วเราก็เบกขาสัพเพสัตตาสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอันนี้ไม่ถูกนะ แล้วเรามาบอกว่าเรากำลังเจริญอุเบกขาภาวนาวางเฉย อันนี้ไม่ถูก ไม่เช่นนั้นจะขาดเมตตากรุณานะ ลองคิดให้ดีก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในเหตุการณ์สองกรณี นี้ เราก็เอามาพิจารณาให้ดีในเรื่องของ อัปปมัญญาข้อที่สี่ อุเบกขา อุเบกขาตัวนี้ เราก็เอามาพิเคราะห์ โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็มาคิดแต่เพียงว่าสัพเพสัตตาอย่าได้มีเวรมีกรรม แล้วก็มักจะ คิดถึงแต่เรื่องเมตตากับกรุณาแต่พอมาถึงข้ออื่นเนี่ย เราไม่ค่อยได้เอามาพิจารณากัน เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายฟังเรื่องนี้แล้วก็นำไปวิเคราะห์นำไปคิดนะ เมื่อคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติ ว่า ควรไม่ควร ที่จะปฏิบัติอย่างไร แต่ในกรณีนี้ ผู้บรรยายก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้นำไปคิดด้วย นะเพราะตามลักษณะของ อุเบกขานั้นเราจะอุเบกขา เมื่อไม่สามารถในการที่จะ ทำอะไรอะไรได้จริงๆแต่ถึงกระนั้นนะเราก็ยังตั้งจิตตั้งใจว่าเออสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะสัตว์ทั้งสองตัวนี้ถ้าหากว่าเขามีกรรมที่จะต้อง ชำระแก่กัน จะต้องมีอะไรๆต่อกันเขาก็คงจะ ไปเจอกันอีก หรือไม่ก็ตามทีเราก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงตรงนั้น เอาเป็นว่า เราจัดการเรื่องสภาวะจิตของเรา ไม่ให้ขาดจากเมตตากรุณาก็แล้วกันตรงนี้ก่อน นะแล้วเราก็จะสบายใจขึ้นนะ ก็จึงขอกล่าว มายังท่านทั้งหลาย มาบอกกล่าวอธิบายขยายความให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า ในเรื่องอุเบกขาภาวนา คือคือการพัฒนาจิตในส่วนของการวางเฉยนั้น จะต้องวางเฉย ด้วยเหตุด้วยผล มีเหตุผลในการที่จะวางเฉย ไม่ใช่เฉยแบบไม่รู้ไม่ชี้ไม่รับรู้อะไรเลย ไม่ฉะนั้นท่านก็อาจจะขาดจาก เมตตากรุณา วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกท่าน ขอสวัสดี